สวัสดีครับ ก็มาถึงงานชิ้นที่32นะครับ ก็จะเลยการบ้านเนาะนะครับ ก็ข้อแรกนะครับก็บอกว่าต้องการสร้างจำนวนที่มี5หลัก5หลักจะต้องมี5ตำแหน่งนะครับ และเป็นการสร้างจำนวนนะครับนักเรียนการสร้างจำนวนแต่ละหลักแรกต้องห้ามเป็นศูนย์นะห้ามเป็นศูนย์นะครับ หลักซ้ายสุดต้องห้ามเป็นศูนย์นะครับ จากเลขโดดที่เขาให้มามี0 1 2 3 4 5 6ไม่มี6กับ8นะครับงั้นตรงนี้แหละนักเรียนต้องระวังนิดนึงนะครับ ว่าโจทย์ให้เลขครบ9ตัวไหม10ตัวนะครับ เลขโดดมีทั้งหมด10ตัว นะครับ ซึ่งในที่นี้มีเลขเราแบ่งเป็นจำนวนคู่จำนวนคี่นะครับ มีเลข จำนวนคู่มีเลขอะไรบ้าง0 2 4แค่นั้นแหละนะครับ ที่เหลือ1 3 5 7 9นะครับ5ตัว ทั้งหมด8ตัว นะครับ จะสร้างจำนวนได้ ทั้งหมดกี่จำนวนเมื่อข้อ1นะครับ สร้างแต่ละหลักใช้เลขโดดซ้ำกันได้ ถ้าซ้ำกันได้นักเรียนแสดงว่าแต่ละหลัก เป็นอิสระจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้เพราะมันซ้ำกันได้เพื่อนใช้แล้วเราจะใช้ด้วยก็ได้ หรือเราจะไม่ใช้ก็ได้ นะครับ หมายความว่าคำว่าเพื่อนของครูคือหมายว่าหลักนี้ใช้เลขอะไรไป หลักต่อไปจะใช้อะไรก็ได้นะครับผมดังนั้นคนที่ซ้ำกันได้นักเรียนคิดแยกเป็นแต่ละหลักได้เลยครับผม หลักแรกนะครับ หลักแรก ตรงนี้นะครับโจทย์ให้มาเลขมาทั้งหมดกี่ตัวนะเมื่อกี้เรานับ8ตัวไหม1 2 3 4 5 6 7 8หลักตรงนี้ใช้ได้ทั้ง8ตัว จาก8ตัวไม่ใช่ใช้ได้ทั้ง8ตัวแต่ห้ามเป็น0ไป1ตัวนะครับห้ามเป็น0ไป1ตัวงั้นหลักแรกของเราตรงเนี้ยเป็นได้หมด7แบบ7วิธีนะครับ7แบบ7วิธี ก็คือจะเป็น1ก็ได้2ก็ได้3ก็ได้4ก็ได้5ก็ได้6 7ก็ได้หรือ9ก็ได้นี่7วิธี นะครับ ต่อไปตำแหน่งต่อมานะครับ เนื่องจากตำแหน่งตรงนี้ โจทย์ให้เลขมาทั้งหมด8ตัว และเขาบอกซ้ำกันได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเพื่อนจะใช้แล้วหรือเพื่อนไม่ใช้ทีนั้นตรงนี้ยังไงก็ได้8ตัวเลยนะครับ8จำนวนเลย เช่นเดียวกันครับหลักอื่นๆก็เหมือนกันเพราะไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้วนี่ถูกไหมในการสร้างเลขนะครับ ในการสร้างจำนวนเนี่ยนะครับ เงื่อนไขมันก็คือหลักซ้ายสุดต้องเป็น0แค่นั้นเอง นะครับดังนั้นที่เหลือเป็น8หมดนะครับ8หมด8หมด แค่นั้นเองนะครับ ก็จะได้เป็นจำนวน เลข8ตัวนี้สามารถจะสร้างจำนวนออกเป็น ออกได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ก็ เครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับเลขค่อนข้างเยอะนะครับ นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้ นะครับ แต่ว่าเวลาสอบเนี่ย เดี๋ยวอาจจะให้ตอบแบบไม่ต้องคำนวณก็คือติดไว้แบบนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องคำนวณ นะครับเวลาสอบ ก็เป็น7คูณ8คูณ8คูณ8อุ้ย กี่ตัว4ตัวนะครับ7 8 8 8 8โอเคก็ได้เป็น 28,672 นะครับ 28,672 จำนวนนะครับ ต่อไปเขาบอกห้ามซ้ำกันถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนจะต้องมีลำดับในการคิดนะครับ ถ้าห้ามซ้ำกันลำดับแรกก็คือ ต้องคิดหลักซ้ายสุด นะครับส่วนที่เหลือจะคิดอันไหนก่อนก็ได้ นะครับ ก็ไล่มาก็แล้วกันเนาะนะครับจากซ้ายมาขวา แต่ถ้ามีคำว่าเป็นจำนวนคู่จำนวนคี่ต้องไปคิดหลักหน่วยก่อนแล้วก็วิ่งมาซ้ายอีก ค่อยมาเริ่มจากซ้ายไปขวาต่อ นะครับโอเค หลักแรกของเราเลขเขาให้มาทั้งหมด8ตัว เขียนด้านบนนะครับหลังนี้เขียนด้านบนเพราะด้านล่างเรามีลำดับอยู่ นะครับ เขาให้มา8ตัวแต่ว่าห้ามเป็น0ไปตัวหนึ่งก็เลยเหลือ7ก็เลยเป็นได้7แบบ7วิธี นะครับ โจทย์ให้เลขมา8ตัว แต่ว่าเพื่อนใช้ไปแล้วตัวหนึ่งก็โจทย์บอกห้ามซ้ำซ้ำกันไม่ได้นะครับ ก็เหลือ7ตัว ตำแหน่งต่อมามีเพื่อนโจทย์ให้มา8แต่เพื่อนใช้แล้ว2ดังนั้นก็จะเหลือ6ตำแหน่งต่อมาเพื่อนให้มาโจทย์ให้มา8แต่เพื่อนใช้ไปแล้ว3ตำแหน่งนะครับก็คือหลักก่อนหน้า3ตัวนั่นแหละนะครับก็เหลือ5เช่นเดียวกันครับหลักสุดท้ายก็จะเป็น8ลบ4ก็จะเหลือ4นะครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็น7คูณ7คูณ6คูณ5แล้วก็คูณ4 5,880 เลขลดลงเยอะเลยนะ ลดมา 20,000 กว่าเลยอะนะครับ ข้างบนซ้ำได้คือหมายว่าเป็นเลข1หมดทั้ง5หลักยังได้เลย นะครับ แต่ข้างล่างเป็นเลข1แค่2ตัวก็ยังไม่ได้ประมาณนี้นะครับ คือเป็นเลข1ได้แค่ตัวเดียวถ้ามีนะครับ โอเคต่อไปมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาก็คืออันนี้บอกว่าซ้ำกันได้แสดงว่า ไม่ต้องเขียนลำดับก็ได้เราไม่ต้องสนใจลำดับคือทำตรงไหนก่อนได้ไปนะครับได้หมด นะครับก็มาดูว่าโจทย์ต้องการจำนวนคี่นะครับ โจทย์ให้เลขคี่มากี่ตัวล่ะ ก็ตามที่ครูนับไปเมื่อกี้นะครับก็คือ นี่ไง1 2 3 4 5งั้นจำนวนคี่ของเราตรงนี้นะครับเป็นไปได้หมด5แบบ5ตัว นะครับ จะเขียน8ลบ2ได้ไหม คือลบ3ได้ไหมเพราะเป็นจำนวนคู่ไงตรงนี้นะครับหรือใครเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ครับผมสีน้ำเงินตรงนี้ นะครับแต่ครูเขียนนิดนึงเนาะก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องคิด เป็นพิเศษเพราะว่าโจทย์สนใจเป็นจำนวนคี่นะครับ ทีนี้หลักอื่นไม่ต้องซีเรียสนอกจากหลักซ้ายสุดด้วยหลักซ้ายสุดด้วย นะครับ หลักซ้ายสุดตรงนี้ยังเป็น7ทำไมไม่เหลือ6ก็โจทย์บอกว่าซ้ำกันได้นะครับเผื่อบางคนสงสัยอ้าวครูใช้ไปแล้วตัวหนึ่งไหมอันนี้มันซ้ำกันได้นะครับก็ไม่ต้องสนใจว่าเพื่อนใช้หรือเพื่อนไม่ใช้ นะครับ นั้นที่เหลือเป็น8หมดนะครับเป็น8หมด ก็คูณกันครับผมก็เป็น7คูณ8คูณ8คูณ8แล้วก็คูณ5 17,920 ตัว นะครับ17,920 จำนวนนะครับต่อไปยังคงอยู่ในเรื่องของซ้ำกันได้ก็คือหมายความว่าก็คิดไปแต่ละหลักนะครับไม่ต้องซีเรียสแต่โจทย์สนใจเลขคู่เลขคู่เมื่อกี้เรานับไปแล้วมี3ตัวนะครับ ก็คือสีเขียวด้านบนที่โจทย์นะครับ0 2 4มี3ตัว ส่วนหลักอื่นเหมือนกันกับข้อ3เมื่อกี้เพราะว่าแต่ละหลักซ้ำกันได้นะเราไม่ต้องซีเรียสครับ เงื่อนไขไม่ได้เปลี่ยนไป นะครับมันเปลี่ยนแค่เลขคู่เลขคี่ดังนั้นตัวที่เปลี่ยนก็คือหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้คูณกันจะได้เป็นอะไร7คูณ8คูณ8คูณ8แล้วก็คูณ3 17,752ซึ่งอย่างที่กูบอกไปตอนตัวอย่างแล้วว่า ไอ้2ตัวเนี้ย อุ้ยเล็กจัง2ตัวนี้นะครับถ้าบวกกัน จะต้องเท่ากับจำนวนทั้งหมด เพราะจำนวนทั้งหมดตรงนี้เกิดจากจำนวนคู่กับจำนวนคี่รวมกันถูกไหม แล้วเหมือนเราเอาข้อ1เนี่ยข้อ1นี่คือจำนวนทั้งหมดที่ซ้ำกันได้ มาแยกเป็นซ้ำกันได้แบบคี่กับซ้ำกันได้แบบคู่นะครับ มันก็หมดมันก็แยกหมดแล้วนะครับดังนั้นลองบวกดูซิ ถ้าเอา 17,752ไปบวกกับ 17,920 มันต้องได้เท่ากับข้อ1เห็นไหมเป๊ะเลยนะครับอันจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้านักเรียนหาข้อ1แล้วหาข้อ3แล้ว นักเรียนอยากได้ข้อ4นักเรียนก็นำข้อ1ลบกับข้อ3ก็ได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไป นะครับ ข้อที่5ตรงนี้นะครับเลขโดด อะไรนะ แต่ละหลักเลขโดดใช้ไม่ซ้ำกันนะครับย้ำว่าไม่ซ้ำกันนะข้อนี้นะครับสำคัญนะ ประเด็นนี้อันตรายสีแดงไปเลย นะครับอันนี้อันตรายสีแดงไม่ซ้ำกัน นะครับถ้าเป็นแบบนี้จะต้องพิจารณาลำดับนะครับซึ่งโจทย์บอกเงื่อนไขมาว่า ต้องเป็นจำนวนคี่นะครับข้อที่6จำนวนคู่ ข้อที่7ข้อที่5ตรงนี้นะครับจำนวนคี่นั้นเราต้องทำหลักหน่วยก่อนนะครับถ้ามีจำนวนคู่จำนวนคี่นะครับต้องดูหลักหน่วยก่อน แล้วก็ย้อนมาดูหลัก ซ้ายสุดแล้วก็วิ่งไปขวาอีกเหมือนเดิมครับ3 4 5พิจารณาตามลำดับไอ้ตรงกลางสีโปร่งตรงนี้คือนักเรียนจะคิดอะไรก่อนก็ได้ไม่ผิดอะไรนะ แต่ตรงเนี้ยนะครับสองตัวนี้ต้องเป็น1ต้องเป็น2เท่านั้นนะครับ เรามาดูหลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยตรงนี้ หลักหน่วยเป็นจำนวนคี่นะครับเมื่อกี้จำนวนคี่มี1 3 5 7 9นะครับมี5ตัวเลย นะครับ ก็ใส่ไปเลข5เป็นไปได้5แบบนะครับ5ตัวก็คือ1 3 5 7 9ตามที่โจทย์เขียนมานะครับเลขคี่1 3 5 7 9ตามที่โจทย์กำหนดมา ต่อไปย้อนไปดูหลักซ้ายสุดนะครับหลักหมื่นนะครับตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งแรก เนื่องจากโจทย์บอกไม่ซ้ำกันนะครับ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยนะครับจริงๆตรงเนี้ยเป็นได้ทั้ง8ตัวเลย แต่ห้ามอยู่ตัวหนึ่งก็คือห้ามหลักๆคือห้ามเป็น0อยู่แล้วแหละ และเพื่อนใช้ไปแล้วตัวหนึ่งด้วยนะครับ1 3 5 7 9ตรงเนี้ยเพื่อนใช้ไปแล้วตัวหนึ่ง นะครับ นั้นเรานึกดูตรงเนี้ย0ก็ห้ามเป็น แล้วมี1 3 5 7 9เพื่อนใช้ไปอีกตัวหนึ่ง สมมติไว้9มันก็จะเหลือแค่4ตัวเนอะไหม นะครับ ไม่ใช่4ตัวขอโทษ เอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ เอาใหม่ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เป็นได้5แบบแต่ว่าใช้จริงๆคือใส่ตัวเดียวถูกไหมนะครับส่วนหลักหมื่นนะครับตำแหน่งแรก นะครับเลขโจทย์ให้มา8ตัวแต่ห้ามเป็น0ไปแล้วตัวหนึ่งและใน1 3 5 7 9ตรงเนี้ยเพื่อนใช้ไปตัวหนึ่งสมมติว่าใช้เลข9นะครับ ส่วนสิ่งที่เราเหลือก็มี1มี2มี3มี4มี5มี7นะครับก็จะเหลือทั้งหมด6ตัว นะครับ6ตัวดังนั้นจาก8ก็จะเหลือ2จาก8ก็จะลบไป2ก็คือลบเลข0กับเลขที่เพื่อนใช้ไปก่อนหน้านี้1หลักตรงเนี้ย นะครับก็เหลือ6ตรงนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับตามหลักก็คือกรณีที่ซ้ำกันเนี่ยเราใช้ได้หมดอยู่แล้วแต่พอกรณีไม่ซ้ำมันต้องมาลบออกว่า เพื่อนใช้ไปแล้วกี่ตัว เพื่อนใช้ไป2ตัวคือหลักหน่วยกับหลักหมื่นนะครับนั้นหลักพันก็เหลือ6เหมือนกัน นะครับ ส่วนทีนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อยมีอยู่โจทย์ให้มา8แต่เพื่อนใช้ไปแล้ว3นะครับก็จะเหลือ5หลัก10มีอยู่8เพื่อนใช้ไปแล้ว4ก็จะเหลือ4นะครับ นั้นตรงนี้ก็จะเป็น6 6 5 5 4 6 6คูณ55คูณ4 4เอ้ยคูณ4ตัวเดียว6คูณ6คูณ25คูณ4 3 6 36,000นะครับ36,000จำนวน จริงๆก็ ข้อที่6ตรงนี้จำนวนคู่อย่างที่ครูบอกเลยว่า ถ้ามีเลข0นะครับถ้ามีเลข0ตัวนี้ อันตราย ยิ่งถ้าเป็นจำนวนคู่เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์บอกว่าไม่ซ้ำกัน และเป็นจำนวนคู่ นะครับข้อนั้นคือข้อ ยากถ้าโจทย์มีเลข0มาให้นะครับถ้าโจทย์มีเลข0มาให้ แต่ถ้าโจทย์ไม่มีเลข0มาให้โอเคจัดไปตามสบายไม่ยาก นะครับคิดเหมือนข้อทั่วไป แต่ตัวนี้คือข้อยากเนาะนะครับ ฉะนั้น จริงๆแบบนี้มันต้องเปลี่ยนเป็น มันต้องทำสองกรณีนะครับกรณีที่1นะครับ แล้วก็กรณีที่2อุ้ย ทำไมไม่เรียกให้ กรณีที่1คืออะไรนะครับ กรณีที่1ก็คือ หลักหน่วยเป็น0 กรณีที่2ก็คือหลักหน่วยไม่เป็น0เราเขียนแบบนี้ก็ได้หรือก็เขียนว่าหลักหน่วยเป็น2กับ4เมื่อกี้โจทย์ให้มา3ตัวถูกไหม0 2 4นะครับดังนั้นก็จะเขียนว่าหลักหน่วยเป็น0กับหลักหน่วยเป็น2 4ก็ได้นะครับ โอเคทีนี้ในการคิดก็เหมือนกันครับลำดับตรงนี้เลยด้านบนตรงนี้เป็นยังไงด้านล่างก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับก็คิดหลักหน่วยก่อนแล้วย้อนมาที่หลักหมื่น แล้วก็ไล่ไปนะครับ ฉะนั้นกรณีที่1เนี่ยนะครับ หลักหน่วยเป็นอะไรนะ เป็น0ได้เป็นได้แบบเดียวคือต้องเป็น0เท่านั้นเป็นได้แบบ1วิธีก็คือเป็น0ต่อไปย้อนมาที่หลักหมื่น โจทย์ให้มา8ตัว แต่ห้ามเป็น0นะครับ ก็เหลือ7แต่มันไม่เหลือ6เหมือนข้างบนตรงนี้ คือตรงเนี้ย8ตัว ลบไป2เพราะว่า เลข0ยังอยู่ก็เลยฮะลบไปด้วย1ตัวแต่ตรงเนี้ย8ตัวก็จริง นะครับแต่ว่า เลข0ห้ามเป็นเลข0และที่เหลือ คือหมายว่าหลักหน่วยใช้ไปแค่เลข0ถูกไหมหลักหน่วยใช้เลข0ไปแล้ว ที่เหลืออ้าวเป็นได้หมดทั้ง7ตัวเลยนะครับ ก็เลยใส่ได้ทั้ง7ตัว นะครับ หลักต่อมา8ห้ามซ้ำ2หลัก เพื่อนใช้ไปแล้วไงนะครับเพื่อนใช้ไป2ตัวละ6อันนี้ก็เหมือนกันครับ8ลบ3เหลือ5 8ลบ เหลือ4นะครับส่วนใหญ่ตรงกลางเนี่ยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะจำนวนคู่จำนวนคี่ตัวที่ต่างกันก็คือด้านข้างตรงนี้นะครับตัวเริ่มกับตัวจบ นะครับ ตอนนี้ก็คำนวณออกมานะครับผม แล้ว หลักหน่วยไม่เป็น0นะครับก็คือเป็น2หรือเป็น4ก็คือได้2แบบ2แบบตรงนี้ไม่ใช่เลข2แต่เป็น ไม่ใช่แค่เลข2ตัวเดียว2ตัวนี้ ก็คือ2ตัวสามารถใส่ได้2ตัวนะครับ2ตัวนี้นะสามารถใส่ได้2ตัวคือไม่2ก็4ก็คือมี2ตัว นะครับที่มาที่หลักอะไรนี้ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นจาก8ตัวเพื่อนใช้ไปแล้วตัวหนึ่งและอ้ามเป็นเลข0อีกตัวหนึ่งก็ลบไป2ตัว คือตรงเนี้ยไม่ได้ใช้เลข0ดังนั้นเลข0ยังคงอยู่ใน8ตัวนี้ ลบไป1ตัวแล้วลบที่เพื่อนใช้ไปแล้วตัวหนึ่งก็กลายเป็นลบ2ตัว นะครับก็จะเหลือ6ตัว นะครับ ตรงนี้8ตัว แต่ว่าเพื่อนใช้ไปแล้ว2ตัวก็เหลือ6อันนี้ก็จะเป็น5ก็จะเป็น4อย่างที่กูบอกแหละตรงกลางเหมือนกันหมดเลยส่วนใหญ่ นะครับในกรณีที่ไม่ซ้ำกันกูพูดในกรณีที่ไม่ซ้ำกันนะครับซึ่งตรงนี้ถ้านักเรียนอยากจะคิดให้เร็วเนี่ยนะครับครูมีเทคนิคนิดนึง นักเรียนจะสังเกตว่าตรงนี้มันคูณได้เท่ากันอยู่แล้วตัวที่ต่างกันคือ7คูณ1ได้7นะครับ8คูณ6เออ2คูณ6ได้12นั้นจริงๆตรงนี้มันคือ7คูณอยู่กับ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย5 6 30 30คูณ420 คูณกับ120ทำไมต้องคิดแยก แล้วคู่ล่างก็ได้เป็น12คูณกับ120แล้วเดี๋ยวเราต้องบวกกัน คือแทนที่เราจะคิดเสร็จแล้วค่อยบวกทีเดียว มันก็คิดได้ถ้าเรามีเครื่องคิดเลขถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขให้คิดตัวต่างก่อน ให้เอาตัวต่างมาคูณกันก่อนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวเหมือนถูกไหม นะครับถือว่าตัวเหมือนนะครับ ตัวร่วมเราเรียกตัวร่วม อันคิดกันก่อน ถ้าใครรู้สึกยากก็คำนวณให้เสร็จแล้วก็บวกทีเดียวก็ได้ นะครับ สมมุติว่าเอาแบบนี้ สมมติเราทำแบบวิธีปกติก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนงง ก็คือสมมติมีเครื่องคิดเลขถูกไหมนักเรียนก็จิ้มเลยครับ7คูณ6 5 4 7คูณ6คูณ5คูณ4 7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ1นะครับ840ก็เป็น840นะครับ6 6 5 4 2 6คูณ6คูณ5คูณ4คูณ2 1 4 4 0แล้วก็บวกกันครับ0 8 12 1เป็น2นะครับ อันนี้คือคำตอบ แต่เมื่อกี้เทคนิคที่ครูบอกก็คือ นักเรียนดูตรงนี้นะครูเขียนตรงนี้นะครับ ก็คือสมมติว่า เราไม่มี เครื่องคิดเลข เราต้องคำนวณข้อนี้นักเรียนก็บอกว่าข้างบนของเราก็คือ7คูณ1ได้7แล้วคูณอยู่กับ5 6 30 10 30คูณ4ก็คือได้120นะ แล้วมาบวกกับบรรทัดล่างก็คือ4 3 6 2 12นะครับ ไอตัวตรงนี้6 2 12แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวร่วมเหมือนกัน ก็คือ120 ฉะนั้นมันบวกกันเนี่ยมันจะได้เป็น7บวก12นะครับ7ตัวนี้มาบวกกับ12ตัวนี้นะครับ กลายเป็น19คูณ120มันเหมือน 7x บวก 12x แบบนั้นแหละนะครับ ก็ได้เป็น 19x แต่ของเรา x ของเราก็คือ120นี่แหละ นะครับ ลองคูณดูครับ19คูณ120นะครับมันก็2280มันก็เท่ากันนะครับ เท่ากัน นะครับ มันก็เท่ากับตัวนี้แหละ นะครับ เหมือนกัน แต่อันนี้บอกเป็นเทคนิคนะครับสำหรับการคูณเผื่อไม่มีเครื่องเลขนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ บางคนบอกว่าผมไม่ชอบแยก2กรณีนะครับ สมมุติโจทย์ ให้เลขมา แต่ไม่ถามข้ออื่นนะเวลาครูออกข้อสอบครูอาจจะไม่ได้ถามข้ออื่นนะครับ ครูถามข้อนี้แล้วครูถามข้อ6เลย นักเรียนบอกไม่เป็นไรครับผมหาข้อนี้ที่2แล้วมาข้อที่5แล้วเอาออกมาลบกันก็ได้ครับลบได้เหมือนกันเลยครับคุณไม่ซีเรียสฉะนั้นตรงนี้ถ้านักเรียนบอกว่าหาทั้งหมดกรณีทั้งหมดก็คือหาแนวคิดเหมือนข้อ2เมื่อกี้แหละนะครับ ได้มาเป็น5880มาลบกับเลขคี่เมื่อกี้ก็ได้เป็น3600นะครับ ก็ลองลบกัน0822อ้าวเท่ากันเห็นไหม นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือการบ้านนะครับ หากมีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ